สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำหน้าปกของ ยูทูป นะคะ ก็คือให้เราโหลดแอป ibispaint นะคะ แล้วก็กดไปที่แกลเลอรี่ของฉัน จากนั้นนะคะให้เรามากดตรงบวกนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ให้เราเลือกขนาดนะคะ หน้าปก ยูทูป ก็ขนาด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะคะ คูณขนาด เจ็ดร้อยยี่สิบ นะคะ แล้วก็กดโอเคไปเลย ก็จะได้หน้าปกแล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็สามารถลงมือตกแต่งหน้าปกได้เลยนะคะ ส่วนเราเราก็จะทำแบบตามที่เราชอบนะคะ ก็คือเราก็จะไปที่ฟิลเตอร์ก่อน แล้วเราก็มาเลือกกรอบนะคะ แล้วก็เลือกตาราง อันนี้เราเลือกคอลัมน์ว่าเรากำหนดจะเอาคอลัมน์เท่าไหร่นะคะ แล้วก็สามารถเลือกแถวได้เลย เราเป็นประมาณนี้แล้วกัน สมมุติว่าเราได้แบบนี้นะคะแล้วนะคะทุกคน เราก็จะมาเลือกไม้บรรทัด แล้วก็เราก็จะเปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีฟ้าเข้มๆหน่อย จากนั้นนะคะเราก็จะขีด ขีดตามรอยเขาเลย แล้วเราก็จะระบายตรงที่เราขีดเลยนะคะทุกคน ระบายทับไปเลย ออกข้างนอก แล้วเราก็จะตกแต่งเลยนะคะ ตกแต่งยังไงก็ได้ เราก็จะไปเลือกรูปก่อนนะคะ คือเราทำงานด้วย ไอบิสเพ้นท์ เนาะ เราก็จะ เลือกรูป ไอบิสเพ้นท์ เยอะๆ แล้วเราก็สามารถใส่รูปอย่างอื่นได้ด้วยนะคะทุกคน ตกแต่งด้วยรูปน่ารักน่ารัก อวกาศ แล้วก็เราก็จะพิมพ์ข้อความลงไปนะคะ สอนวิธีการทำหน้าปก ยูทูป แล้วเราก็จะเปลี่ยนสี สีฟ้าแล้วกัน สีดำน่าจะสวยกว่า แล้วเราก็จะพิมพ์ต่อไปว่า ด้วยแอป ไอบิสเพ้นท์ แบบนี้นะคะทุกคน นี่คือการตกแต่งหน้าปกของเรานะคะ แค่นี้ก็เสร็จสรรพแล้วนะคะ แล้วก็สามารถเอาหน้าปกนี้ไปใส่ใน ยูทูป ของเราได้เลยนะคะ